เราหูเป็นขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ตกใจบอกโอ้ยพี่ดิ้นขนาดนั้นเลยเขาบอกโอ้โหดิ้นทุรนทุรายดิ้นแบบเตียงแทบพังอ่ะไปถึงหมอก็บอกวิกฤตเลยห้าสิบห้าสิบตอนแรกอะ
พี่ทำไมพี่ทิ้งร่างพี่อยู่ขนาดนั้น
พี่เคยคิดนะ
พี่กลัวหมอหรือเปล่า
หนึ่งพี่กลัวหมอใช่แต่ว่าถึงเวลาวันนั้นโรคไตวายไม่มียารักษาพี่คิดว่าถึงวันนั้นถ้าเกิดอาการมันหนักมากๆไตวายเมื่อไหร่ไปก็ไปพี่คิดอย่างนี้เคยคิดแบบนี้นะ
คนไทยทุกคนนะคะมีผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใช่และปัจจุบันนี้นะคะผู้ป่วยโรคไตเนี่ยนะคะมีมากถึงนะคะ
เยอะมาก
หนึ่งจุดหนึ่งสอง ล้านคนและที่น่าสนใจก็คืออาการไตถูกทำลายติดต่อกันเนี่ยนะคะเกินสามเดือนเนี่ยก็ไม่มีอาการทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาเช็คอาการเหล่านี้พร้อมกันเลยนะคะคือหนึ่งเลยปัสสาวะเนี่ยจะมีฟองอาการเริ่มต้นปัสสาวะมีฟองนะคะปวดบั้นเอวปวดลองเคาะดูปวดแล้วยืนไหวไหมนะคะปวดหลังเท้าบวมนะคะคลื่นไส้เบื่ออาหารนะคะแล้วก็มีผิวแห้งแล้วก็คันคันแบบคันข้างในไม่รู้ว่าคันแบบ
ฟอส
ไม่ใช่คันยุงกัด
ฟอสฟอรัสเยอะ
ใช่
คัน
อันนี้คืออาการเบื้องต้นแต่ให้แน่นอนไปตรวจที่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ไปตรวจค่าไต